โอเคต่อมาต่อกันเลย
อ่ะต่อ <laughs> อยากติดโทรศัพท์มาเดี๋ยววะถึงไหนวะ
มาต่อกันเลยบูต่อ เฮ้ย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 
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
รถถังต้องยิงรถถัง
อุ้ยนั่นไง ตายแล้วไอ้คนนั้นตายแล้วนี่ว่ะ
แล้วรถถังยิงยังไงอะรถถัง ข้างล่างมีตัวโอ้โหเพียบเพียบ คนละฝั่งเลยเอาคนละฝั่งเลยซ้ายกับขวาแยกกันเลย
นี่ไงนี่ไงเพื่อน
เฮ้ย ยิงโดนอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงปึ๊บเอื้อ
เข้าหัวใจ สุดยอดจริงๆ
รถถังไม่มีใครคุมเอ้ยทำไมรถถังยังขยับได้วะชิบหายแล้ว
มันอันนั้นมันแค่คนดูคนมอง อุ้ยจะตายเอา โอ้ยทางซ้ายยิงทางซ้ายหน่อย
ต้องดูดีๆต้องดูแป๊บนึง
บนตึก โอ้อยู่บนตึกนี่เอง
อยู่ไหนบ้างวะมองไม่เห็นเลย
เก็บได้แล้วยิงอยู่นั่นแหละ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นทำไมเฮ้ยรถถังต้องยิงอะไรอ่ะ
เกมมันโกงว่ะโอ้โหพวกมันตั้งเยอะแยะเรามันแค่สองคน เฮ้ย
โอเค
เฮโร่บึ้มระเบิด
เป็นไงกว่าจะหาเจอว่าให้ยิงตรงไหน
โอ้โหไปครับนี่ครับเอามั่งครับ <laughs> ผมเอามั่งนะฮะแต่เป็นคนนะฮะ
หาตั้งนานกว่าจะเจอว่ายิงตรงไหน
ก่อนนะครับคานแมวกระสุนมานะกระสุนหมดนะฮะ
ฮึบ
หมดยังอ่ะเสียงหายแล้วอ่ะ
ยังมีอยู่โอ้ยโดนอะไรยิงแต่บึ้มบึ้ม รู้สึกว่า น่าจะหมดแล้ว แล้วไปทางไหนต่อ
ใช่เหรอเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดหมดได้ไงหมดได้ไงเนี่ย
ไปปะ ยังไม่หมด ไม่หมดก็ยิงดิ
<laughs> นี่ไง
หมดยังหมดยังหมดแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กูจำได้มีนั่นไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหส
ลากลาก
องหน่วย โอ้โหล้มเลยยิงไม่ทัน
กู เอื้อ
ทำไม
เก็บโอเวอร์ครับเอื้อ
เอ้ยทำไมลงโอเวอร์
โอ้โหอะไรวะ
ไม่ได้โอ้โหเราทำไมเรากากกันขนาดนี้
เริ่มใหม่โอ
ดีใหม่ ทำไมพวกเรากากขนาดนี้วิ่งไปตาย
ไม่เห็นนะมันเห็นแล้วว่ะโอ้โหอะไรวะ
นี่เป็นตัวอย่างของการที่วิ่งโดยไม่สนใจอะไรโลกไม่สนใจโลกนะครับ
โอ้โห
วิ่งแบบไม่สนใจโลกก็จะโดนยิงตาย
ครับเก็บใหม่ครับเก็บใหม่ครับเรามีโอกาสได้เรื่อยๆฮะ
แต่
เออ
ตายบ่อยก็ไม่ดีนะฮะ ปล่อยมันทำให้รู้ว่าเรา
ไปครับ
ฝีมือกาก
นี่เรากากนะฮะไม่ถึงขั้นเร็ว
ก็ความจริงก็กากจริงๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัว
เพราะปกติเราจะไม่เล่นเกมยิงปืนกันนะโอ้โห
พอยิงไม่โดน
ขาหัก
ไม่ใช่อะไรพอยิงไม่โดน
คือส่วนใหญ่เราจะไม่เล่นเกมประเภทนี้กันนะเราส่วนใหญ่เกม
เป็นไง โอเค
L L ฮอน
เล่นแต่โมบ้าเล่นจนบ้า
โมบ้านะเราเล่นโมบ้านะ
เอาแล้วจะกระดึบ
ไม่ค่อยจะมาเล่นเกมแบบนี้
เอาไปเปิดไอ้นี่
นะ เราต้องรู้จุดดิว่ามันจะมาเว้ย คราวนี้กูไม่พลาดแล้วมา
เรา ตอนนี้รู้ทันแล้วรู้ทันแล้วว่ามันจะมา
กาครับกา รอ
<laughs>
ไม่ปล่อยแน่นอนครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว
ตอนนี้รู้ทันแล้ว
โดครับโดของนะฮะ
ไปทางไหนวะ นี่เหรออุ้ย
อู้ใช่เลยเพื่อน
อุ้ยเอ้าลืมเปลี่ยนเป็นตาไหน
นี่เลย
เฮ้ยเอ้าอดีเทพโหลดเกมเสร็จแล้ว
เล่นได้กี่คนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองชวนเข้ามาจอยเปล่า
แต่เห็น อันนี้มันเป็นแคมเปญอ่ะ ตัวนี้มันเป็นแคมเปญมันน่าจะเล่นได้2 คนเลย
เงาวะไปได้วะ เฮ้ยมันยิง
เฮ้ย โดนยิงจากตรงไหนวะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ ทำนะแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองทางเลยโดนทนายสองทางเลยนี่ว่า
เออโอ้โหแป๊บนึงนะเกมกูขอ
เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน เร็วเร็วช่วยก่อน
การยังไงอะ
ตีค้างกดตีค้างมันจะลงไปค้างกับพื้น เฮ้ยมันยิงมาจากทางไหนวะเนี่ย เร็วเร็วช่วยเร็ว
โอ้โหช่วยครับคานมาช่วยเพื่อนปึ๊บ
อึ๊บ thank you เอ้ยโอ้โหลุกปุ๊บโดนยิงปั๊บ
โอ้โห มันเป็นใครวะกูต้องคานละ
เห็นละเห็น
ไม่ใช่ว่าคานแล้วจะยิงไม่โดนนะเว้ยโดนเว้ย
เป้า เห็นเป้า เห็นเป้ากระสุนปืนแล้วเอาทำไมไม่ยิงวะ
เออนี่ไงนี่ไง
เห็นว่ามันยิงมาจากทางนี้แต่ หาตัวไม่เจอ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแอบอยู่ตั้งนาน
ตายปะเรียบร้อยนะฮะ
เก็บสไนเรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือแต่ตัวที่คือ
มัน เกียร์ข้างล่างนี่งานงอกนะฮะ
ข้างล่างนี้เพียบเพียบเพียบ
ยิงจากตรงนู้นอยู่ แบบนี้ วิใครยิงอะไรมาครับ
เยอะ เฮ้ยโอ้โหว้าวเลย ปึ๊บ แล้วไปทางไหนเนี่ยต้องลงทางนี้ใช่ไหม
ไว้
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
เออ
จะตายเอาครับวิ่งแบบไม่ดูทาง วิ่งไม่ดูทางวิ่งไม่ดูทางวิ่งไม่ดูทาง
อืม
แสงจากตรงนี้
<laughs> จะเป็นพันพอยต์ไหนวะเอาลงไปแล้วเหรอ
ข้างล่าง
โอเคไม่เคลียร์หมดแล้วเนี่ยไม่มีคนแล้วเนี่ย
แล้วเหรอ
ไม่มีคนมันก็ต้องยิงเราเลย เอาไงต่อ
ขอไปกินน้ำคอแห้ง
เอาเลยเอาเลย
พูดมากคอแห้ง
<laughs> ลงมาแล้วนะฮะ
พูดมากบวกโวยวาย
เดี๋ยว
เสียงหมดแหละ เฮ้ยอย่าไปกลัววิ่งมาเด้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็ตายแบบเมื่อกี้ วิ่งไม่ดูทาง
เนี่ยหูคองครับมีอะไรฮะมีปืนเก็บวันนี้เราไม่เคยใช้อ่ะ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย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 อะไรนาย
โดนยิงแล้วโดนแล้ว
ลอยครับ
โอ้โหเพียบเพียบ
อืม
ชึบเข้าไหล เฮ้ยทำไมยิงไม่แม่นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาข้างหน้าตัวนึงอะ
ทำไม จอดำวะ
เอาแย่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเลือดจะหมดไงอ่ะ
หูอื้อเลือดจะหมดหูจะอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโอ้โหมาระยะเผาขนเลย กายครับ
อย่าห้าวอย่าห้าว
ยิงกาดเลยครับ
หมดยังวะ เฮ้ยเหลืออีกตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยมันตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เฉียวยิงเฉียวหู
เราว่ามันยังไม่ตายนะเราต้อง ยิงไข่ไว้ยิง เออตายแน่นอนนะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยนะฮะ
ไม่ต้องออมมาทางนี้เว้ย
ไหน
นี่ทางนี้มา
เช็คก่อนนะว่าเขากลายเป็นศพหรือเปล่านะฮะ
ปึ๊บเฮ้ยมา3ตัวว่ะ
อย่าเลยเพื่อน ไหนวะ
ปึ๊บ
เอาโอ้โห
หูอื้อหูอื้อ
เกือบตายครับ
เอาเพื่อนตาย
ครับหาไม่เจอฮะเฮลมีนะฮะ
โอ้โหโอ้โหเอ้ยเออ
เออโอ้โหแล้วถากรอะไรอ่ะ
ตาย
<laughs>
ตายสองรอบแล้ว
ตายสองรอบแล้วนะเนี่ย วันนี้จะจบไหมครับเนี่ย
เฮ้ยต้องจบดินิดเดียวก็จบแล้วมาได้ครึ่งทางแล้วเนี่ย โอ้โห
โอ้แล้วดูเริ่ม ดูพี่แจเขาเริ่มให้ผมเลยครับ
โอ้โหเริ่มตะไกลเลย
แล้วตรงนี้นี่เยอะนะได้ข่าวว่าเยอะนะฮะ โอ้โหนั่นไงเฮ้ยเอากล้องก่อนล่องกล้อง
จัด sniper ก่อนเลย
เฮ้ยกู
จัด sniper ก่อนเลย
มันรู้ตัวหมดแล้วเนี่ยจากที่มันยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
จำได้ว่าอยู่ตรงไหนมั่ง <laughs> จำได้คราวนี้ไม่พลาด ต้องขออภัยในความกากด้วยที่วิ่งไปตายเล่นกันนะ เฮ้ยยืนมึนยืนมึนยืนมึน เฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยน location ลงไปยิงข้างล่างดีกว่า ปึ๊บคุ้มกันบนด้วยดี
บนตายแล้วไหมเหรอวะ ตรงไหนกัน
ไม่ใช่หมายถึงให้ยืนยิงอยู่ข้างบนเดี๋ยวยิงข้างล่างเดี๋ยวจะยืนยิงข้างล่าง
ได้
มันยังหาเราไม่เจอเว้ยว่าเราอยู่ไหน
แต่มันเจอเราเลย
ส่วนใหญ่ยังหาไม่เจอนะ
อยู่ข้างบนนี่มันเห็น เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดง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 ข้างบน เพื่อ เฮ้ยไหนวะ แอบอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ยมันแอบอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย
อัตราการเต้นของหัวใจนี่ดังขึ้นมาเลยนะฮะ นี่ไง
หัวลั่น
หมดยัง
มาแล้วมาแล้ว
กูยังยิงใครไม่ได้เลยเนี่ยยิงไม่ก่อน
เอ้า ยังไม่ได้ยิงอีกเหรอ
เออ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ไม่ยิงใครเลยรู้สึก แย่งยิงหมดเลยโอ้โหไม่มีคะแนนแล้วเนี่ยสกอร์ไม่มีเลย
เป็นไงเอาเรียนน่ะ
ได้วะ ดูได้วะ
ทักษะการยิงระดับสูงอ่ะ เราไป โอ้โหเพียบ เพียบ หาที่แอบดีๆนะครับ คราวนี้ห้ามพลาดตายแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว
นะโอ้ระดับนี้แล้วมันต้องพลาดนะฮะ จอ
โอ้โห แอบตรงนี้ยิงไม่หนัก
โอ้โหตรงหน้ากูเลย <laughs> ยิงนะตรงนี้เลยนะ
โอ้โหเอ้ยมีตัวอยู่ป้อม
ระยะเผาขนนี้ระดับนี้แล้วไม่พลาดอยู่แล้ว
มีตัวอยู่ป้อม
ความไหนอ่ะ
การหายใจการหายใจยิง แม่น ทำไมเห็น อดิเทพขึ้นว่าเล่นหลายรอบแล้ว แสดงว่าพี่แกเข้าแล้วหลุดเข้าแล้วหลุดชัวร์ เฮ้ย sniper
ไหนตรงไหนครับ
อยู่บนตึก
โอ้
เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอ มันตายยัง
เออนี่ไงกูแย่งมึง
เอ้าโอ้โหยิงไปสองนัดมันไม่ตายโดนแย่ง last shot นี่หว่า เฮ้ยมีตรงไหนวะ
เพราะว่าตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ มันจะย่อง
วิ่งแบบวิ่งโง่ๆแบบเอ้ยโอ้โหไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยมาเป็นเส้นเลยกระสุน เฮ้ยมองไม่เห็นเสาบัง
นี่ไง เอ้ยชุบ
เย็ด
แม่นมากครับ
เฮ้ยไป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 
เราไม่เน้นคิวเล่นช้าๆแต่ชัวร์นะเราเอาภาพครับเราชอบเน้นภาพ
ช้าๆแต่ชัวร์แต่เพื่อนพาไปตาย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง sniper sniper ข้างบนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย ใคร
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวเหรอ
โอ้กี่ตัวนะ
เฮ้ยอีกตัวนึงหาไม่เจอว่ะ
ดูเส้นที่มันออกมาดิ
โอ้โหอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในนั้น
โอ้
อยู่ในหน้าต่างอ้าว
ตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหไหนมึงบอกตายแล้วไง
มีสองตัวเมื่อกี้ยิงตายไปแล้วตัวหนึ่ง
เออเรียบร้อย
เฮ้ย
ไอ้ตรงนั้นมีเหล้านี่ว่ะแล้วเหล้าไปอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
ไหน
นี่ไงดูครับดูครับ
เอ้ย
เย้ ได้มาหนึ่งขวดแล้ว
37 ขวดเล่นมา3ด่านเพิ่งได้ขวดเดียว
ผมว่ามันมีเยอะกว่านั้นแต่เราเดินผ่านมาแบบไม่รู้ตัวนะฮะ
เอาไม่รู้ว่ามันต้องยิงเหล้า ขนาดทองยังไม่รู้เลยกดเก็บยังไง ไปเร็วเร็วโล่งโล่งทางสะดวก เอาเลยเอา cutscene
เอา หมดเนื้อเรื่องแล้วนะ
cutscene cutscene เรามาสองคนแต่ทำไม cutscene มาคนเดียว
เฮ้ยได้มาอีกแล้วปลดล็อก
เฮ้ยจบ ดูสกอร์เป็นไงดูสกอร์
ปลดล็อก ครับ
ดูความต่างชั้นของสกอร์
โอ้แล้วไงอะเราไม่ได้ยิงนะโดน last shot อย่างเดียวนะฮะ
เฮ้ยอย่าดิเฮ้ยเรายิงอ่ะ
แล้วไงอะไหนเราเก็บเหล้ากับเก็บทองได้
อ๋อ เฮ้ยเราเก็บไม่ได้โอเคจบกันแค่นี้
อ่า
เฮ้ย พอก่อนแค่นี้ก่อน
ครับเลิกครับ
ขอบคุณครับ